ก่อนเปิดร้านก็มีเมนูโกโก้ร้อนแล้วก็ชาร้อนนะครับที่เพื่อนๆขอมาเยอะเลย เดี๋ยววันนี้เฮียทำให้ดูนะ ไปเริ่มทำกันเลย
เมนูแรกเป็นเมนูโกโก้ร้อน เติมน้ำร้อนใส่แก้วชงเลยนะ แปดสิบมิลลิลิตร ต่อไปก็เติมผงโกโก้ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนนิดหน่อย แบบนี้ โกโก้ที่เฮียเลือกใช้เป็นสูตรที่เฮีย blend เองจากประสบการณ์ขาย เป็นโกโก้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สูตรเข้มข้นที่ทดลองแล้วลูกค้าติดใจกลับมาซื้อซ้ำ สำหรับแก้วนี้จะเป็นรสชาติสูตรคาเฟ่นะ เฮียจะให้ความหวานด้วยน้ำตาลอ้อยครึ่งช้อนโต๊ะโดยการใช้น้ำตาลแน่นอนจะไม่นัวเท่านมข้น แต่ข้อดีคือจะได้กลิ่นหอมและความชัดของโกโก้อย่างมาก แต่ถ้าลูกค้าสั่งโกโก้ร้อนแบบนัวๆ ก็สามารถใช้เป็นนมข้นหวาน ยี่สิบมิลลิลิตร ได้ ต่อไปเติมครีมเหลว สามสิบมิลลิลิตร สำหรับเมนูโกโก้ร้อนร้านเฮียจะมีนมสองตัวให้ลูกค้าเลือกนะ ก็คือนมหมีกับนมสดธรรมดา โดยยอดขายโกโก้นมหมีเยอะกว่านมสดธรรมดาอีกนะครับ โดยเฮียตั้งราคาแพงกว่าปกติ ห้า บาท โดยลูกค้าที่ได้กินแล้วติดใจทุกคน จากแค่อยากลองเปลี่ยนมาเป็นลูกค้าประจำเลย โดยการทำนมร้อนให้เราตั้งไฟเบอร์สาม ไฟกลาง ประมาณหนึ่งนาทีก็สามารถตีฟองนมขึ้นสวยแล้ว ตัวนมหมีพอเขาโดนความร้อนแล้วเขาจะมีกลิ่นหอมละมุนมาก และที่สำคัญเขาตีฟองนมขึ้นง่ายมากเลย เห็นไหมครับ ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ได้ฟองนมหนานุ่มเหมือนใช้เครื่องสตีมฟองนมแพงๆเลย เทโกโก้ร้อนที่เราชงไว้ใส่แก้ว แล้วก็ตามด้วยฟองนมหนาๆนุ่มๆแบบนี้ คนให้เข้ากันเล็กน้อยก่อนเสิร์ฟให้ลูกค้า ปิดด้วยฝาแบบพร้อมดื่ม โกโก้ร้อนร้าน Number สามสิบหก พร้อมเสิร์ฟครับ
อันนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายๆนะครับ แต่ลองชิมรสชาติดู รสชาติสไตล์คาเฟ่แน่นอน มีความเข้มข้นแล้วก็นุ่มฟองนมนะครับ แล้วก็ตัวครีมอโรมาที่เราใส่เข้าไปนะ ทำให้มันมีความมัน ความนัวติดลิ้น สำหรับเมนูเนี่ยร้านเฮียขายดีมากในตอนเช้า เฮียสังเกตนะ กลุ่มลูกค้าที่สั่งเมนูโกโก้ร้อนเนี่ยมักจะเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าคนที่ขับรถมาแล้วมาจอดซื้อ เขาก็จะจิบๆกินในรถให้รู้สึกชื่นใจนะ ในตอนเช้าระหว่างที่รอรถติดหรือว่าขับรถอ่ะ พอเฮียขายที่เขตโรงงานที่อมตะใช่ไหมครับ ตอนเช้าอ่ะรถก็ติดน่าดูเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนอากาศหนาวอ่ะ ถึงมันจะมีไม่มากก็เหอะ มันจะขายดีมากเลยนะสำหรับเมนูร้อนที่เป็นโกโก้
เมนูต่อไปจะเป็นเมนูชาร้อน โดยสำหรับเมนูนี้เฮียเลือกใช้ French press ในการชงนะครับ แน่นอนระหว่าง Moka Pot กับ French press อะ Moka Pot อะชงชาออกมาได้หอมแล้วก็เข้มมากกว่าอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่น้องๆที่ปรึกษาเฮียอยากเริ่มต้นขายกาแฟสด ชาสดที่หน้าบ้านหรือว่าตามต่างจังหวัด โดยมือใหม่เพิ่งเริ่มต้นก็ไม่กล้าขายแพง ขายเมนูร้อน ยี่สิบ บ้าง ยี่สิบห้า บ้าง แต่ถ้าคนเคยเปิดร้าน Moka Pot จะรู้ว่าแต่ละแก้วอ่ะใช้เวลาชงนาน สามถึงห้า นาทีเลย หรือมือใหม่อ่ะฝ่าจะได้แก้วหนึ่งอาจจะเป็น สิบ นาทีก็ได้ เฮียจึงทำสูตรนี้แนะนำไว้ให้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ลองตัดสินใจดู เพราะว่าการขายของการบริหารเวลาถือว่าสำคัญมากสำหรับร้านชากาแฟเราจะมีช่วงเวลาที่ขายดีมากๆ ก็คือช่วงเช้าก่อนที่ลูกค้าจะไปทำงาน แล้วก็ช่วงเย็นตอนที่ลูกค้ารอจะไปเข้ากะ พอเราเข้าใจแบบนี้เราก็ต้องคิดแล้วว่าเราอยากขายแบบไหน แบบแรกก็คือเน้นขายดี ขายเร็ว เน้นจำนวนเยอะ แบบที่สองเน้นเข้มข้น ขายงานฝีมือ แต่ต้องขายแพงหน่อย ลองตัดสินใจดู เพราะหลักการขายของอ่ะคือขายแล้วต้องมีกำไร ไม่ใช่ว่าขายดีไม่หยุดเลย แต่สุดท้ายนับตังค์อ่ะไม่เหลือ แบบนี้มันก็ไปต่อไม่ได้ สำหรับเมนูชาร้อน เมนูนี้เป็นชาเขียวนะ เฮียใช้ชาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะพอดี ขอขายของนิดนึงนะ สำหรับชาเขียวก็เป็นสูตรของร้านเฮียเหมือนกัน เฮียผสมชาใต้กับชาเชียงใหม่เข้าด้วยกัน รับรองทั้งหอมทั้งดีด ลูกค้าติดใจแน่นอน เติมน้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใช้เวลาในการบ่มชา หนึ่งนาที ระหว่างที่รอบ่มชาก็ให้ตีฟองนมร้อนเลย ลูกค้าจะได้ไม่รอนาน โดยสำหรับเตารุ่นนี้จะใช้เบอร์สามนะครับ เป็นไฟกลางในการอุ่น สำหรับการออกแบบเมนูชาเขียว ถ้าเราอยากได้รสชาติคาเฟ่ คือเน้นกลิ่นชาเป็นหลักอ่ะ ให้เราเติมน้ำตาลอ้อย ครึ่งช้อนโต๊ะ แต่สำหรับแก้วนี้ เฮียจะใช้เป็นนมข้นหวาน เฮียทำตัวอย่างไว้ให้ดูนะครับ เวลาลูกค้าอยากได้แบบนัวๆ เราจะเติมเป็นนมข้น ยี่สิบมิลลิลิตร ต่อไปก็เป็นชาเขียวที่เราสกัดไว้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วลองดูสีชาเขียว แค่นี้ก็หอมฟุ้ง แล้วก็น่ากินมากเลย เติมครีมเหลว สามสิบมิลลิลิตร แต่สำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าครีมเหลวแพง หรือหาซื้อยากอ่ะ ก็ให้ใช้เป็นนมข้นจืดยี่ห้อทั่วไปได้ ด้วยอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ โดยเฮียทำสรุปสูตร พร้อมคำนวณต้นทุนไว้ให้ ใต้คลิปเพื่อนๆกดดูได้เลย เฮียตั้งกล้องถ่ายนานไปหน่อย ตัวนมมีละลายเล็กน้อย ไม่ต้องแปลกใจนะ ปิดฝายกดื่ม พร้อมเสิร์ฟ ชาเขียวร้อน ร้าน Number สามสิบหก พร้อมเสิร์ฟจ้า
คราวนี้ก็มาชิมกันนะ จะมีความละมุนแล้วก็ฟินมากนะครับ ถ้าเราใส่เป็นตัวนมข้นอ่ะเขาจะมีความละมุน มีความหอมสไตล์ชาเขียวแบบไทยนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าฟินมาก ไม่ต้องเชื่อเฮียนะ อยากบอกก็ลองทำตามดู ถ้าเกิดเพื่อนชอบคลิปนี้เฮียก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องของเฮียบ้างนะครับ หรือว่าเพื่อนคนไหนสนใจอุปกรณ์กาแฟ เมล็ดกาแฟ ใบชาโกโก้ หม้อ Moka Pot หรืออุปกรณ์ร้านกาแฟต่างๆอ่ะ ก็อุดหนุนได้ที่ร้านเฮีย ที่ร้าน Number สามสิบหก และก็ใน Shopee Number สามสิบหก Cafe สินค้าพร้อมส่งนะครับ กดสั่งได้เลย วันนี้เฮียขอตัวไปขายของก่อน สวัสดีครับ